เฮ้ยไอ้ปื๊ดนี่คือเครื่องอะไรอ่ะ
Huh?
อ๋อเครื่องนี้คือเครื่องย้อนเวลาในอนาคตน่ะ อยากอยากดูพวกเราตอนแก่ปะล่ะ อ๋อพวกเราตอนแก่เหรอใช่สมชายไปดูป่ะไปดูหนังเหี่ยวของแกตอนแก่โอ้โอเคโอเคปื๊ดอืออือ ตรงนี้ใช่ไหมปื๊ด ใช่อยู่งั้นแหละเดี๋ยวมันจะพาวาไปเองโอ้โอเคโอเค แมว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  อุ้ยมันหายไปแล้ว ว้ายโอ้ยโอ้โอ้ โอ้นี่เราย้อนมาในโลกอนาคตเหรอ ไหนไหนดิพวกเราตอนแก่เป็นไงอ่ะ มาตาฉันบ้างอืม แวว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  ปี้ เอ้ยเอ้ยโอ้โหเอ้าสุดท้ายนี่ไงเป็นไงบ้างสุดท้ายเห็นว่าเราตอนแก่ปะเออเราไม่เจอเลยอ่ะลองเดินไปดูด้วยไหมเออเดินดูดิ เออนี่ไงเบิร์ดเจอแล้วฮะไหนไหนไหน
เฮ้ยไอ้ปื๊ด
อะไรอ่ะไอ้สมชาย
ไอ้ปื๊ดแก แกกินคุกกี้ฉันทำไม
ฉันไม่ได้กินคุกกี้ของแกไอ้สมชาย
เฮ้ยไอ้โก โอ้โอ้โอ้ไอ้โกหก
เฮ้ยไม่เชื่อใช่ไหมไอ้สมชาย
ใช่
นี่นั้นมันมาลองกัน
เออได้เลยเออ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 
เออ ว้า ไอ้ไอ้พวกเราตอนแก่ตลกจริงๆเลยอ่ะไอ้เออดูดูดิ ดูมวยไทยดิดูมวยไทยคนแก่ดิ ไงไหนไหนไหน
เออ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 โอ้ยไอ้สมชาย ไทยเจ็บนะ เฮ้ย โอ้ยไอ้สมชายเออ เออเออเออโอ้ โอ้
ไอ้ ตรงนี้จริงเลยปืด
เอ้ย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 
โอ้อีโออีโออี
ลุงคุณเคยครับ
ไอ้สนุกจริงเลย โอ้สวัสดีครับคุณปื้อคุณสมชายเอ้ยพวกนายสองคนมาได้ไงเนี่ยผมเห็นว่ามีเครื่องสมัยอย่างผมเลยลองยืนดูครับก็เลยวางถึงนี่ครับใช่ครับผมก็วาตาเลยครับอ๋อเหรอพอดีพอดีเลยนี่ดูดิดูว่าแกตอนแกดิอ๋อจริงเหรอครับ อ๋อไหนนะครับ
เจ็บเจ็บโดนเล่นเอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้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 ยช่วยฉันด้วย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยเองครับคุณกวิน โอ้ย
ไอ้นี่ดูนะนะไอ้อะไรอะไร